สบายดีเนาะ
สบายดีเนาะ
ตอนนี้แมนเฮาอยู่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติเนาะประเทศไทย จังหวัดเชียงรายเนาะอำเภอ
เชียงแสน
อ่ามื้อนี้เฮาจะมานำเอ้ยมานำเสนอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหยังอ่ะ
เกี่ยวกับการฝึกอบรม
เออ
ที่นักสัมมนากรจากประเทศลาวเนาะได้มาเรียน อ่าตั้งแต่วันที่สองหาวันที่หกเนาะ
อ่า
เป็นระยะเวลาห้าวันเนาะ
อ่าเฮามาฝึกอบรมในหัวข้อโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์นะ
เพื่อการเกษตร
อ่าในในมื้อจากจากวันที่อันหกหาวันที่สองแม่น
ตกมันตกเนี่ย
เฮาเฮาผ่านมาแล้วเนาะอันนี้เฮาสิมานำเสนอตอนเฮาลงอ่าตัวจริงเนาะในวันที่สองหาวันที่ สี่เนาะเฮาได้เรียนทฤษฎีเนาะแล้วก็มีตัวจริงเล็กๆน้อยๆแต่มื้อนี้เฮาจะได้มาลงตัวจริงเลยที่แปลงสวนผักเนาะคือมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ตัวจริงเนาะมีแต่ตามกันมาเบิ่งเลยเฮาสิแนะนำอุปกรณ์เครื่องมือเนาะ
อืม
เจ้า
ตามมาเลย
เฮียนเซิน
แบบโมโนเนาะ
นี่
คือแฮงวัตต์เพิ่นคืออ่า
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะตัวนี้เนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ
เท่าไหรครับ
สี่พัน บาทนะ
อืม
อ่าไปหาซื้อได้เนาะตามท้องตลาดทั่วไปประเทศเฮาก็มีประเทศเพิ่นก็มีเนาะอ่าอ่าอุปกรณ์ต่อไปเลยนะ อ่ามาสเตอร์มี
อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่อไปนี้เป็น
นี่
เป็นตัวนี้เนาะเป็นตัวนี้ที่ว่าจะ
โอเค
เออ
เชื่อมต่อจากแผงโซลาร์เซลล์
อืม
มาใส่ตู้ control
เออ
หรือว่าตัว charger เนาะเป็นตัวควบคุม
เออเออ
จาก อ่าแผงโซลาร์เซลล์เราเอาไปชาร์จแบตเตอรี่
อืม
และจากแบตเตอรี่
นั่นแหละ
มานำใช้ไดเนาะไดดูดน้ำ
เออ
อ่าสิบสี่สิบสองสิบสี่สิบสี่โวลต์เนาะตัวนี้เนาะ
เออซอสี่โวลต์ตัวนี้
สิบสี่โวลต์เนาะ
นะที่ว่าว่าอีกอีกตัวหนึ่งก็คือว่า
นี่แล้วว่าเออ
ตัวนี้แมนแมนตู้ control เนาะ
อยู่คนโดนอยู่คนทำ
ตู้ control ประกอบมีคือ charger เนาะ
ครับเจ
ซี บี ตัวตัดเนาะ
อืม
แล้วก็จะมีฟิวส์เนาะคือรีเลย์เนาะรีเลย์เพราะว่าไฟที่ออกมานะกระแสมันยังหลายอยู่เขาก็เลยผ่านรีเลย์เนาะให้กระแสมันพอดีกับอ่าอุปกรณ์เฮาที่ใส่หรือว่าโหลดเฮาใส่หันเนาะอ่าและต่อมาแมน อ่า
ไป
แบตเตอรี่
จะลุ
แบตเตอรี่นี่ยี่สิบสี่โวลต์เป็นสองลูกเนาะเขาต่อขนานกันหรือว่าอนุกรมนะ
อนุกรมอนุกรมอย่างนี้
แบบอนุกรม
มาแล้ว ไฟสากเข้าแบตเตอรี่เฮ้ยไฟแบตเตอรี่เข้า
อืม
charger ออกจาก charger
มาหามาเปลี่ยนขึ้นไป
มาเข้าให้มอเตอร์ นะ มอเตอร์ปั๊มน้ำเนาะตัวนี้มอเตอร์ขนาดอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์คือกันเนาะตัวนี้กันเนาะอ่ามีกระแสอยู่ที่สิบห้าแอมป์นะ อ่า
เป็นมอเตอร์ดีซี
เพิ่นว่า ปั๊มน้ำไปไกลได้ประมาณยี่สิบห้าเมตรเนาะตัวนี้เนาะใส่กับระบบ ได้หนึ่งแปลงเนาะ
ราคาเท่าไหร่อาจารย์
ที่เสถียรสุด เนาะ
บอกเลยนะ
ราคา
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ราวๆเท่าใดจานหมี
ศึกษาเช็คเบิ่งกับประมาณพันกว่า
ประมาณพันกว่าบาทเนาะ
มาสอง
พันกว่าบาท
พันกว่าผมก็สอง
แต่ว่ามันแล้วแต่สเปค
พันสองพันห้า
เนาะแล้วแต่สเปคตัวนี้เนาะมันอาจจะสูงกว่าอาจจะต่ำกว่าก็แล้วแต่เนาะตัวนี้เนาะ มีแต่เขาไปเบิ่งปลายทางกันเลยว่าเป็นแนวใด
ปลายทาง
เนาะ
เนาะโอเคเนาะ
น้ำมันจะไปมา
เชิญเลยเนาะเชิญเลย
แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นี่เนาะเขาต้องมีมุมเอียงประมาณอยู่ที่ สิบห้าองศาหาสามองศาเนาะ
เก้าองศา
ต้องปิ้นแผงไปทางทิศใต้เนาะเพราะว่าการปิ้นแผงไปทางทิศใต้นี่
ใต้
ทิศตะวันออกทิศตะวันตก มันจะหับแดดตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าหาช่วงแรงเลยเลยนะตอนนี้เนาะเป็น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 สิ่งจำเป็นเนาะการติดตั้งคือกันเนาะ แล้วแผงเขาที่ย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือว่าแผงนี่ต้องการแสงเท่านั้นเนาะโซลาร์เซลล์เนาะพลังงานจากแสงบ่แม่นความร้อนเนาะให้เข้าใจกันนะนี่เนาะเอาตามไปเบิ่งปลายทางเลยว่าน้ำมันจะแห้งส่ำใดเนาะเอาเลย ตามมาเลยเนาะวิทยากรเฮาก็หลายคนเนาะ
เนี่ย
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
ยังหมด
นี่พี่เขาเปิดเขามอน
เขาปิดน้ำบ่
อ่า
เปิดแม่เปิดแม่เปิดแม่อ่ะท้อมือกล้องไล่แท้แปลงพุ่น
เขาปิดน้ำ
อ่า
อ่ะมามา
มามามา ตามมาเลย
ไม่เป็นสลักคดี
ตอนนี้น้ำน้ำเขายังมาบ่ถึงเนาะมันยังมาซ่าอยู่
พุ่นแปลงแปลงพุ่นแปลงพุ่น
อ่า อ้าว
โอ้แปลงพูดแปลงพูด
เปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนแปลง
ไปทางนี้เลย
อ่า
เปลี่ยนแปลง
ไปทางนี้เลยเออ
บ่เปลี่ยนใจติ
เปลี่ยนแปลงแต่แต่บ่เปลี่ยนแต่บ่เปลี่ยนยาสีฟันเด้อเปลี่ยนแต่แปลง
ใช้ใช้นานใช้นานก็เปลี่ยนแปลง นักข่าวก็หลายขนาดนั้นนักข่าว
มาตามมาตามมา
วิทยากรคนเดียวสามสี่วันแหละ
นี่
แน่นอนใช่ไหม
มาฮอดแล้วแปลงนี่เนาะ
ฟงเลย
สังเกตเบิ่งน้ำสังเกตเบิ่งน้ำเนาะฟองน้ำอายน้ำเนาะ ถือว่าแห้งสุดยอดเนาะจันหมีมาจังไดโอเคบ่
อ่า เท่าที่เบิ้งนี่เนาะ เท่าที่เบิ้งดีว่าน้ำแรงดีเลยแรงเลย แต่ว่าน้ำใช้ได้ ถือว่ามาตรฐานนะ เทียบเท่ากับระบบ อ่า เอ ซี
โอเคเนาะนำใส่ได้ถือว่าแบบนี้เนาะเฮาสิว่าแบบนี้ การการที่เฮานำใส่แผงโซลาร์เซลล์นี่ถ้าเฮาบ่อยากผ่านชาร์เจอร์หรือมีแบตเตอรี่เก็บเฮาสามารถต่อตรงจากโซลาร์เซลล์หามอเตอร์ได้เลยเนาะสีดน้ำตอนกลางเว้นได้เลยเนาะ
อืม ต่อตรง
แต่ถ้าเขาผ่านแบบนี้เขาผ่านแบบนี้แปลว่าเขาอยากใช้ยามใดก็ได้เนาะยามใดก็ได้เนาะแต่ถ้าเขาบ่อยากผ่านหยังเลยแม่นเขาต่อตรงแล้วก็ใช้ได้เลยเนาะ โอเคเบิ่งบรรยากาศรอบๆเลยมันเป็นจังไดเนาะ
เฮ็ดกันอยู่ ชวนเจ้า คือหยัง
อืม
เอาเลย การเกษตร
มาเลยเนาะ
เออจันมีต่อเลยจันมี
โอ้แต่ว่าตัวนี้คือแห้งแค่เนาะ
เนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับหมูอันหัวอันสปริงเกอร์นี่เนาะมันขึ้นอยู่กับหัวสปริงเกอร์ครับกับบางครั้งมันสิมีน้ำอีเหงื่อหรือมีหยังไปอุดตันก็มีเนาะ
กันเดียว
ถือว่าถือว่าโอเคประสบความสำเร็จนะ
จากที่
แต่ว่า อีกอีกคลิปหนึ่งเขายังสิมีอ่าการเห็ดน้ำพุอีกเนาะ เนาะเป็นแผงร้อยวัตต์ตัวน่ะเนาะ
บ่จะพาเฝ้าไทยทางนั้นเถอะ
เขาจะมาเขาจะมาเบิ่งว่า ระหว่างไดตัว สิบเอ่อยี่สิบสี่โวลต์เนาะเป็นไดของอันน่ะ เด ซี เนาะผ่านผ่านมานี่แล้วนี่ เขาสามารถใช้ท่อเส้นเดียวนี่แฮงส่ำใด
อืม
แล้วเมื่อเขาอีกเขาเปิดอีกท่อ
มันสิแห้งสำใด
มันสิแฮงส่ำใดเนาะเขาสิลองมาเบิ่งนำกันอีกตื่มเนาะ
อ่า เอาสิเอาสิลองเป็นเป็นสองแปลงนะอ่ามันสิแห้งได้สบาย
อ่า อนุญาตอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยเปิดให้หน่อย
โอเคอนุญาตเปิดอัน
ครับ
ไปแล้ว
คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ที่ ต้องต้องถ่าก่อนต้องถ่าก่อนเนาะ
ต้องได้ถ่าต้องได้ถ่าก่อนเนาะ
ต้องถ่าให้น้ำเต็มเต็มเต็มระบบมันก่อนนะให้น้ำเต็ม
แป๊บนึงเพราะว่าต้องให้น้ำเต็มท่อ
อ่ะ
ระบบมันก่อน
มันกำลังขึ้นเนาะ อาจารย์กี้นะเป็นยังไง
ก็ถือว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งนะโอเคในระดับหนึ่งเด้อ
ต้องได้อัพได้อัพตัวนี้นะ
บ่ว่าตอนนี้กำลังลองเปิดซ่องแปลงเหมือนไอ้
กล้องขอโทษ โอเคเนาะโอเคเนาะสองแปลงถือว่า
เว้าได้เว้าได้เว้าได้บ่เป็นหยังเว้าได้เว้าได้ได้ยินอยู่
ถือว่าแม็กซิมัมแล้วสองแปลงนี่ นะ ถือว่าแม็กซิมัมแล้วสองแปลง นะ วัตต์สิบห้าแอมป์แม่นประมาณได้สองแปลงเนาะ ระยะระยะน้ำเดินทางมาประมาณอ่าสิบห้าเมตรนะแบตเตอรี่สองหน่วยอ่ะแบตเตอรี่เซาสี่โวลต์สองหน่วยเนาะ อ่าต่อแบบ
อนุกรมเนาะ
แม่นปะ สิบสองโวลต์สองหน่วย
บิดเบิด
ต่อแบบเรียนเนาะให้เป็นเซาสี่โวลต์เนาะ
แรงที่สองกัน
เด้เด้เริ่มทำกันแล้วเนาะถือว่า ระบบนี้นำใช้ได้ ปกติ ดีและก็มาตรมาตรฐานดี
แม่น
อ่าแล้วก็ช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องไฟฟ้า เนาะ เราทำระบบแบบนี้มันก็สิ อ่าลดทอนเรื่องเรื่องคนเนาะเรื่องแรงงาน ถ้าว่าเป็นระบบเก่าสมัยก่อนเพิ่นจะไปตักน้ำเด้เนาะใส่ใส่กระบวยหดพับพับพับเนาะเออแล้วก็อาจจะเสียเวลาเรามันคนยุคใหม่เนาะเราต้องเฮ็ดเกษตรแบบคนยุคใหม่
อืม เกษตรสมัยใหม่
เกษตรสมัยใหม่เนาะ
อ่า โอเคเนาะการรายงานก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบใจเนาะ
อ้าว